สวัสดีค่ะทุกคนมาพบช่อง WANJOI Channel ค่ะ ตอนนี้หวันก็อยู่ที่ฮ่องกง หวันมาสามวันสองคืนนะคะ ตอนนี้ก็รอรถเข้าเมืองปะไปดูกันว่าจะพาไปที่ไหนบ้าง จะมารีวิวโรงแรม Hotel East มงก๊กค่ะ ไปดูข้างในกันเลย
เอาลิฟต์มาก็ไปที่ชั้นหนึ่งเลยค่ะ ฮัลโหล เราได้ชั้นยี่สิบเจ็ดนะครับ ไปดูห้องกันค่ะ ออกลิฟต์มาแล้วนะคะ เราได้ห้องสองเจ็ดศูนย์ห้า นี่ห้องนี้ นี่เลย สองเจ็ดศูนย์ห้า ในห้องเปิดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเสียบปลั๊กไฟตรงนี้ เสร็จแล้วก็มีทีวี มีเตียงเป็นเตียงสองเตียงนะคะ แล้วก็มีการน้ำร้อน มีไม้แขวนเสื้อให้ด้วย แล้วก็มีกระจกใหญ่ๆ ห้องก็ใหญ่อยู่นะคะทุกคน ไหนดูห้องน้ำ เปิดไฟ ห้องน้ำ ว้าว โอเค เดี๋ยวเราพาทุกคนมาดูวิวครับ ชั้นยี่สิบเจ็ดครับ ว้าว วิวเมือง มีตรงนี้นะคะ มีตู้เซฟด้วย นี่ก็เป็นการรีวิว Hotel East มงก๊กนะคะทุกคน ใครสนใจมาฮ่องกงแล้วก็มาพักที่นี่ได้นะครับ ร้านแรกที่เราจะมากินนะคะ ซูกิยะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ตรงแถวแถวโรงแรมเลย Hotel มงก๊กนะคะ ภายในร้านนะคะทุกคน แล้วก็มาสั่งอาหาร น่ากินมาก เดี๋ยวรอดูอาหารกันค่ะ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วค่ะนะคะ แล้วก็ฟรีน้ำ แล้วก็มีของแบบนี้ขาย จานนี้ประมาณ ยี่สิบเก้า ดอลลาร์ฮ่องกงนะครับ สำหรับมื้อแรกนะคะ ค่าเสียหายไป แปดสิบเจ็ด ดอลลาร์นะคะ บรรยากาศเช้านี้ค่ะ มืดครึ้มมาเลย เห็นทะเลด้วย ร้านแรกของเช้านี้นะคะ กังฟูครับ เมนูเขาก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะ อร่อยมากครับ มากันได้เลย นี่ก็เป็นเมนูร้าน นี่นะครับ กังฟู ใครที่มาที่นี่ก็สามารถติ๊กๆได้นะครับ มีภาษาอังกฤษได้ด้วยแล้วจ้าสองเมนูแรกฮะเก๋าแล้วก็เป็นแป้งแบบนี้ มาชิมปลาท่องโก กับอันนี้กันนะคะจิ้มไป คนคะใครมาที่ฮ่องกงต้องมาสั่งอันนี้ นี่ ข้างในมันมีกุ้งด้วยนะคะ จะบอกว่าอร่อยมาก ขนมจีบแบบนี้ นี่นะคะทุกคนนะคะเก๋า มาอีกอันแล้วนะคะ เนื้อซี่โครง กังฟูติ่มซำนะคะก็หมดไปร้อยสิบเอ็ดดอลลาร์ครับเกลี้ยงค่ะ แล้วนะคะ วัดเจ้าแม่กวนอิมฮงฮาม ตอนนี้เขาบูรณะอยู่นะคะ ไปสักการะกันครับ วัดที่สองนะคะ วัดหวังต้าเซียนหรือว่าหวังไทซินครับ คนเยอะมาก ค่ะใครเกิดปีอะไรก็มารูปได้เลย เราเกิดปีไก่ ตรงนี้เขาเริ่มตรงนี้ เสร็จแล้วก็เริ่มตรงนี้ ข้างในวัดหวังไทซิน แช่กงหมิวในวันที่ฝนตก ปาร์คนูดเดิลครับบะหมี่ หิวมากๆ บรรยากาศภายในร้านนะคะ เดินเข้ามาแล้วก็ได้โต๊ะตรงนี้ เดี๋ยวรออาหารมาครับ มาแล้วนะคะบะหมี่ signature เขา ตอนนี้ก็ได้บะหมี่มาร์คนูดเดิลมาแล้วนะคะทุกคนก็ ชิมน้ำไปแล้วอร่อยมาก แล้วก็ได้บะหมี่นะครับ ไปกินกัน ต่อไปนะคะ บี แอนด์ พี กุชชอนเป็นร้านเป็ดจ้า แล้วก็หมูแดงหมูกรอบ นี่ มีเป็นเซตแบบสามแบบนี้ด้วย ว้าวไปเข้าไปข้างในกันค่ะภายในร้านนะคะ แบบ มาแล้วนะจ๊ะ อันนี้เป็นหูหมู ส่วนอันนี้เป็นเป็ดย่าง หมูแดงแล้วก็หมูสับ ได้มาแล้วนะคะ นี่ เรามาชิมหมูแดงกัน อืม อืม หอม นุ่ม อร่อย ชานมแถวซิมชาจุยนะคะ ร้านนี้เลย เจอแล้วนะคะ โมบายช็อป เราสั่งเป็นเมนูนี้ ไอไอศครีม soft ice cream one อ่า thank you ได้มาแล้ว หนึ่ง เจอแล้วนะคะทุกคน รถโมบายไอศครีม โหละลายแล้ว อืม อร่อย อร่อยค่ะ อืม ละลายไวมาก แรกนะคะเป็นแค่ น่ากินมากค่ะ แล้วจ้าอีกจานหนึ่ง ร้านต่อไปนะคะมามี่แพนเค้ก ย่านมงโกค่ะ ตอนนี้เราก็สั่งแพนเค้กร้านนี้นะคะ เป็นช็อกโกแลตชิพได้มาแล้วค่ะทุกคนนี่เรามาชิมกัน อร่อยไหม ว้าว ร้อนๆเลยครับ อืมกรอบมาก กรอบ อร่อย อืม อร่อยค่ะ มากินกันได้ Morning ค่ะทุกคนเช้านี้ก็เรามาติ่มซำร้านเดิมคือว่ามันอร่อยมากเลยต้องมาเช้านี้ทุกวันนะคะ สั่งเมนูไปแล้วเป็นเดิมๆเลยเดี๋ยวมาดูเมนูกัน เมนูแรกนี่นะครับ มาแล้วนะคะข้าวเผาครับ เริ่มแล้วจ้าอันนี้คืออร่อยมากเด็ดมากนะคะทุกคนก็ซาลาเปามาลองกิน ข้าวขนมจีบใหญ่มาก ร้านเดิมเลยเมื่อวานนะคะตอนเช้าเรามากินครับ ชื่อร้านว่ากังฟูติมซำนะคะ ไปกินกันได้อร่อยมากครับ ถึงแล้วนะครับ วัดกวนไถ่นะคะ มาเข้าใจของเทพกวนอูนะคะ มาเลยกังฟู คนน้อยมากเลยค่ะ ร้านสุดท้ายนะคะ ตรงแถวๆซิซี่เกต ได้มาแล้วอันแรกเป็นหม่าล่าซีฟู้ดน่ากินมาก เราสั่งกาแฟบวกกับมิลค์ที จบแล้วนะคะสำหรับทริปฮ่องกง สามวันสองคืนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง WANJOI Channel ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย